ช่วงที่3 ปีที่ผ่านมาคือคิดต่อไม่เลิกเลยเหรออยากให้กลับมา
ต่อจริงต่อจริงครับ ก็มีตอนแรก ๆ เลยช่วงที่หมดสัญญาแรก ๆ เนี่ย มาละโทรมาเลย ตอนนั้นโทรเคลียร์กันคุยกันนานมากพอสมควรเลย มีคนน้อยใจว่าแบบไม่อยากทำงานด้วยกันเหรออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะใครน้อยใจ
นี่ ก็เหมือนกับต้องนั่งคุยนั่งเคลียร์กันสักพักแล้วเราก็เคลียร์กันไปสุดปุ๊บ ก็จะมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆปีละครั้ง
ปีละครั้ง ปีละครั้ง
อันนี้เป็นที่มาของเพลงเหรอโทรมาโทรมา
ครับ เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา เป็นผมเนี่ยฮะโทรไป
ไม่ประมาณปีละครั้งมากกว่าน่าจะเรียกได้ว่าทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะแบบต่อมาว่าสนใจกลับมาหรือเปล่า
ทำไมพี่คิดถึงตามคือเขาขนาดนั้นลูก
คือถ้าพูดเล่นนะครับแบบพูดแบบทีเล่นทีจริงอ่ะหลายครั้ง แต่ถ้าเอาแบบจริงจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าจะสงวนไว้ที่ปีละครั้งครับ
ใช่
คือครั้งแรกโทรคุยอย่างที่พี่สิงห์บอก แล้วก็แบบจริงจังเลยตอนนั้นก็มีลูกน้อยใจนะว่าแบบเออเราผิดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าแบบไม่อยากร่วมงานกับเราหรือเปล่า ใช่ใช่ตอนนั้นยังเด็กตอนนั้นยังเด็กใช่ใช่พอผ่านมาอีกปีโอเค ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ ใช้วิธีการถ้าเราคุยเองไม่ได้ เรามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วครับ ผมก็ต้องไปแจก message กับเพื่อนๆในกลุ่มว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรานัดกันไปกินข้าวนะพี่สิงห์ชอบกินข้าวที่พับบิกอ้าวเราจองร้านโปรดเขาสิเขาจะได้ดีใจนะสิเราไปคุยกันแล้วก็ค่อยๆตะล่อมกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่สำเร็จแต่ก็เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพราะมันกินข้าวข้างนอกวะมันไม่ส่วนตัวหรือเปล่า
แล้วยังไง
ก็เลยปีหน้าก็เลยเอาไม่กินละกินที่บ้านซะเลย แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาตะล่อมเหมือนเดิม
ก็ไม่ช่วย
ไม่สำเร็จเลยฮะ
ทำไมตอนนั้นคิดถึงรู้สึกน้อยใจล่ะว่าแบบ
รู้สึกว่าเตาะแล้วแบบจริงจังแล้วทำไมเขาถึงยังแบบ
จริงๆไม่ใช่ลูกน้อยใจมันเป็นลูกคิดมากมากกว่าครับมันเริ่มไปคิดมากจนถึงขั้นมันแบบความรู้สึกมันกลายพันธุ์ว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า เราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
แล้วตอนนั้นพี่สิงห์ได้อธิบายไหมว่าทำไม
อธิบายได้หมดเลยครับผมก็ มันมีหลายเรื่องเพราะว่าช่วงนั้นมี plan จะไปเรียนต่อต่างประเทศด้วย แล้วก็ เวลาเราอยู่ในบริษัทอ่ะมันกำหนดการต่างๆมันถูกออกมาเป็น year plan ถูกไหมครับ แล้วโดยเฉพาะคู่จิ้น มักจะถูกงานล็อกไว้ล่วงหน้าเป็นคู่ๆอยู่แล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าพอถึงเวลาเราต้องไปเรียนตอนไหน หรือว่าโอกาสเราได้มาเข้ามาเมื่อไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมาบินไปเลยโดยที่ยังอยู่ในสัญญา นั่นหมายความว่างานทั้งหมดที่ถูก plan ไว้ล่วงหน้า คริสก็จะเหลือคนเดียวแล้วนะ ก็จะลอยแพอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่ต้องล็อกแผนล่วงหน้า ไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องไม่แบบนั้นดีกว่าใช่
แล้วสิงโตเข้าใจไหมครับเขาคิดว่าเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าสิงห์ถึงแบบว่า
เข้าใจก็ต้องมานั่งอธิบายตอนนั้นอธิบายนาน
อธิบายนานอยู่
ดูหน้าเราจริงจังยิ่งกว่า
อธิบายนานอยู่เพราะผมจำ moment ได้นั่งคุยโทรศัพท์อยู่แบบ
น้อย
ข้าวก็จะต้องกินอ่ะข้าวผมก็ต้องกินอ่ะ
ใครจะร้
องไห้เสีย
กูเนี่ย ไม่ถึงขั้นจะร้องไห้แต่มันแค่คิดมากแล้วมันนอยฮะใช่ครับ
เราก็
ไม่พี่ถามตอนเขากลับมา
ขี้นอยด้วยเราอะ
ขี้นอย
คิดรู้สึกไงพอได้ข่าวว่าเขากลับมา
ทันทีที่รู้มีคนโทรบอก
ผมอยากตอบคำถามฝั่งนี้บ้างดีกว่า
มีคนโทรบอกแล้วเราเก็บความลับ
พอพี่ถาโทรบอกมาอ่ะโอเค
ตอนที่เรารู้ว่าเขากลับมาเราได้รับตอนนั้นรู้สึกไงบ้างแบบแรก
ผมไม่เชื่อ เอาจริงตอนแรกผมไม่เชื่อ
พี่ฐานบอกไม่เชื่อ
คนที่พูด
ตอนแรกผมไม่เชื่อ ผมรู้สึกว่ามันใช่เหรอพี่อาจจะต้องไปคุยกันอีกทีไหมเขายังไม่แน่นอนหรือเปล่ายังไม่มั่นใจรู้สึกว่า กูฝันหรือเปล่า สิ่งที่พูดมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเพราะว่าเขาอะเล่นบท ไม่เลยมาโดยตลอดแล้วเขาก็จะดูเหมือนกับว่ายังไม่พูดอะไรไม่บอกอะไรเราอะไรเงี้ยครับแต่คนรอบข้างเริ่มบอกเราแล้วว่าเฮ้ยเขาตกลงแล้วนะเขาเล่นแล้วบ้าพี่สิงห์ไม่เห็นดูแสดงท่าทีว่าจะแบบคือเขาเล่นเนียนมากนะฮะใช่ครับก็เลย
ถามเลยคนที่โทรไปคือ
พี่ถา
ตอนที่พี่ถาโทรไปอ่ะผมรู้สึกค่อนข้างชัวร์แล้วใช่อันนี้คือรู้แล้วว่าค่อนข้างชัวร์แล้วเขาเหมือนเขาโทรมา confirm มากกว่า
แปลว่าจริงๆคือคิดมีระแคะระคายบ้างแล้ว
ระแคะระคายเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่สิงห์เข้าตึกไปแล้วจะไม่ให้คนเห็นนะฮะเขาต้องห่อทั้งตัวเลยฮะแต่อันนี้คือเขาเข้าไปก็ต้องมีคนเห็นบ้างก็เลยเริ่มรู้ว่าเอ้ยพี่สิงห์เข้าตึกว่ะเอ๊ะ
มันยากเวลาเข้าตึกไปคุยงานหรือว่าไปดีลงานต่างๆอะไรเงี้ยยังไงมันก็ต้องมีคนเห็นอยู่ดี
ใช่
ก็เลยค่อนข้างยากแล้วก็น้องผมที่เป็นทีมงานใน GMMTV ก็เพื่อนเขาเพราะงั้น
ความลับไม่มีในโลก
ทีมงานก็คือบอกเขาหมด ผมถึงขนาดที่ว่า พี่ๆทีมงานน้องๆทีมงานที่เป็นทีมงาน GMMTV อ่ะผมไม่ตอบไลน์ผมไม่รับโทรศัพท์ผม ไม่ทำอะไรเลยไม่บอกในกลุ่มที่คุยกันอยู่ตลอดทุกวันก็ไม่พี่พิมพ์อะไรไม่บอกอะไรเลย
คือเล่นเนียนเอาสุพรรณหงส์กันเลยทีเดียว
แล้วพอรู้ว่าจะต้องกลับมาคู่กันมันจะต้องเริ่มดิวนี้ยังไงบ้างเพื่อจะเป็นสิงโตคิด สิงคิด
มันจะรื้อฟื้น
มันจะต้อง
สำหรับคิดตอนที่ไปออกงานด้วยกันครั้งแรกหรือตอนถ่ายรายการด้วยกันนะมันก็จับทางไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะมันผ่านไป3ปีแล้วยิ่งซีรีส์เนี่ย7ปีอะไรเงี้ยครับ คือเราก็จำไม่ได้เหมือนกันมันก็ต้องมานั่งปรับกันใหม่ว่าแบบเอ้ยท่วงทำนองการพูดคุยของเรามันเป็นยังไงนะการรับส่งของเรามันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยครับแต่เรื่องการร้องเพลงอ่ะปรับกันแป๊บเดียวก็จูนกันเหมือนเดิมแล้วใช่ใช่
เพราะว่าดำน้ำเหมือนเดิม
ได้เห็นกระแสแฟนคลับมาไหมหลังจากที่เราประกาศออกมาแล้วว่าเราสองคนจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ก็เห็นพวกเขาฟินนะฮะ ใช่แล้วก็จริงๆคือตรงเสาแกรมมี่ข้างหน้าครับเขาจะมี checklist เอาไว้เหมือนเขาเขียนสั่งเราอะฮะว่าเราต้องทำอะไรร่วมกันบ้างไปเที่ยวด้วยกันไปทำงานด้วยกันอ่ะงานเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะซีรีส์ด้วยกันคอนเสิร์ตรายการอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าคือเขารอแหละ
แต่ระวังนะระวังนะเขียน checklist อะผมเป็นมนุษย์แบบมนุษย์ทำตรงข้าม
มนุษย์แหก
ระวังนะ อันไหนจะทำตรงข้ามนะ
เขาหน่อยสิ
เพราะว่าพอกลับมาโปรเจกต์ที่เขาทำก็เยอะแยะมากมาย
ครับ
พี่สิงห์ได้เห็นไหมยังคะ
เห็นครับเห็น เยอะนะครับโปรเจกต์นะเงินนะ
ดูหน้าด้วยพูดสิพูดสิ
หมายถึงว่า เรารู้แหละว่าเขาก็คิดถึงเราแต่ว่าก็อยากให้ ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นไม่ต้องมีโปรเจกต์เยอะแยะใหญ่โตมากมายอะไรขนาดนั้นแค่ เก็บเงินไว้แล้วก็มาหาเรามาเจอพวกเราดี
มาเจอพวกเรา
ดีกว่า
กว่าอะไร
แต่ได้ไป
อันนี้เป็นคุณตำรวจด้องด้อม
อ๋อมีคุณลุงตำรวจลุงตรวจ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ตำรวจลง ตำรวจ
ไม่หมายถึงว่าคือแต่ว่าได้เห็นทุกสิ่งที่เขาทำ
ใช่ถ้าเกิดว่าเขาลงในโซเชียลมีเดียเราก็ค่อนข้างเห็นอยู่แล้วถึงแม้ว่าเราจะเล่นโซเชียลลดลงแต่ว่าเพื่อนก็จะส่งมาให้อยู่ดีอะไรเงี้ยครับ
เห็นหมดแล้ว คือแฟนๆเขาคงดีใจแหละเขาคงดีใจ
และที่เราบอกว่า
เขา นอกจากซีรีส์ที่เปิดตัวก็มี
fan con ครับ
แฟนคอน
ใช่ครับ พีรยาปาร์ตี้ Begin Again ครับคือต้องบอกว่าคอนเสิร์ตของคริสสิงห์เราจะใช้ชื่อว่าพีรยาปาร์ตี้มาโดยตลอด
อืม
และครั้งนี้เราก็ยังใช้พีรยาปาร์ตี้เหมือนเดิมแต่ว่าเราให้คำว่า Begin Again อีกรอบหนึ่งคือกลับมาพร้อมกับความอัปเกรดในแบบคริสสิงห์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอวันนี้ดูคิดดูดีใจออกนอกหน้า
หน้าผมดูออกขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
การเราเป็นนักแสดง
ไม่แต่ว่า ไม่ถ้าแบบไปมองมุมเนี้ยนะคือแบบคุณน้ำตาคลออะ
เออคิดดูแบบตาแวววาวมากแบบ
อืม
ใช่
แสงมันแรงนะฮะ
อ่
เออ
สปอตไลท์ตั้งกี่ดวงตาแห้งฮะ
า อ่า
เออตาแห้งอีก
เห่อไหมไม่รู้เพลง
ดีใจครับดีใจดีใจครับดีใจ
list เพลงคอนเสิร์ตคือครบหมดแล้วครับ
อ๋อ
เออ สิงจะร้องกี่เพลงลูก
อะไรนะครับ
จะร้องกี่เพลง
สิ่งร้องกี่เพลง
ครึ่งเพลง
เราได้เลือกเพลงไหมหรือคิดเรื่องหมดเลย
ผมเลือก
รอบนี้ไม่เหมือนเก่าจริง
อ่า
อ่า
รอบนี้
เรายอมหมดเลยเหรอ
ๆสมมตินะ list เพลง20เพลงนะ
อ่า อ่า
อ่า
อีพี่สิงห์เลือกผ่านไปประมาณ15
ให้คิดร้อง
อ่า
อ๋อ
ให้คิดร้อง
เวอร
ร้องด้วยกันร้
์
ลองดูกัน
องด้วยกันไม่แต่ส่วนใหญ่ไอเดียมาจากพี่สิงห์รอบนี้ในเพลงคือคอนเซปต์ผมเป็นคนวางเป็นคนบอกว่าผมอยากได้โจทย์อะไรบ้างแต่คนคิดเพลงเป็นพี่สิงห์ครับ
เวอร์
ให้สิงแดนไหม
เดินมากันอย่างนี้
เอ้านะผมคิดเองผมคิดเองไม่มีแดนนะเอาดีๆ
อ่ะถ้าเห็นคือไปลอง dance เพลงเขามาแล้วไง
เออ เออ
เออเห็นไปเต้นที่หนองคาย
ล่าสุดงานอีเวนต์อ่ะ
ใช่เออ
โทรมาโทรมา
เออ
พี
มันต้องได้มันต้องอย่าง
่
มันต้องได้แล้วนะ
นี้
เออ
พี่สิงห์
เออ
เดี๋ยวตอนจบเต้นข้างบนให้ดูนะ
เออ
โทรมาโทรมา
เออเดี๋ยวตอน insert อ่ะเดี๋ยวมันไม่
เออ
พี่เอาจริงๆตอนผมมานั่งดูคลิปตอนตัวเองเต้นเหมือนปลากระดีได้นะเหมือนกันนะ
เห็น
มันได้ไหมอย่างเงี้ยเออ
ไหนลองซิลองซิลองซิ
เมลอนเมลอน
อ่ะโทรมานะ
เดี๋ยว
พี่
โทรมา
มันไม่เป็นเวฟมันเหมือนไม้กัด
แป๊บนึงเข้าไปทั้งตัว
เคยไปตามปั๊มน้ำมันไหมฮะ
อ่า
จะมีลูกไอตัวตุ๊กตาลมยาง
ตัวที่แบบลมมา
เออ เสือเสือ
กี่คะแนนเจ้าของเพลงให้กี่คะแนนการเต้น
คล้ายเลย เต็มเท่าไหร่
เต็ม10อ่ะลอง
ให้เลือกเองเลย
เต็ม 10
ให้เท่าไหร่
ให้เลือกเองเลย
ไอ
เต็ม10ผมให้100นะ
อ่าไม่ได้อย่างนี้สิ
โอ้ ฉีดยา
แล้วพยายามเหรอ
ขออะไรอย่าให้เต้นอีกเลย
ปล่อย
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝาก
อ่า
ฝาก
การ
ฝากเลย
ฝากเคลียร์
ติดตามผลงานของเรา
ก็ขอฝากซีรีส์การกลับมาเล่นซีรีส์คู่กันในรอบ 7 ปีของคริสสิงโตด้วยนะครับผมในเรื่อง X Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
ครับผมก็น่าจะได้ติดตามกันน่าจะปลายปีเนาะหรือต้นปีหน้าแถวๆนี้ใช่ครับก็ยังไม่แน่ใจเรื่องวันเนี่ยก็ติดตามทางช่อง
ใช่ครับผม
GMM25 ครับแล้วก็อีกหนึ่งงานพี่สิงห์แฟนคอน
ก็แฟนคอนของพวกเรานะครับผมพีเรียปาร์ตี้ Begin Again ครับผมเปิดขายบัตรในวันที่
ครับ
4 พฤษภาคมนี้นะครับเวลา 10 โมงครับแล้วก็ตัววันแฟนคอนเนี่ยจะจัดในวันที่
ครับ
15 มิถุนายนนี้นะครับผมแล้วมาเจอกันในงานพีเรียปาร์ตี้
ครับผม ก็
Begin Again นะครับ
ใช่ใช่อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆยิ่งพีรยาปาร์ตี้ก็อยากให้มาครับเพราะว่าวันที่15เป็นวันที่เราล็อกเอาไว้แต่ถ้าบัตรขายดีมากๆก็อาจจะมีวันที่16นะสิ
โอ้ย
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ๆครับขอบคุณมาก
นี่คิดมาใส่รองเท้าก่อน